สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติผู้รับฟังทางบ้าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการออกรางวัลของสยามมิตรภาพ ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสยามมิตรภาพ ณ ห้องออกรางวัลสำนักงานใหญ่สยามมิตรภาพ จะทำการออกรางวัลสยามมิตรภาพประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ทางกองสลากสยามมิตรภาพจะทำการเปลี่ยนเวลาถ่ายทอดสดจากเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที สามารถรับชมการถ่ายทอดสดสยามมิตรภาพได้ตามเวลาดังกล่าว ขณะนี้ทำการออกรางวัลของสยามมิตรภาพ รางวัลที่ออกจะมีรางวัลเลขท้ายสองตัวล่าง และรางวัลที่หนึ่งตามลำดับ อุปกรณ์ที่ใช้ออกรางวัลประกอบด้วย หนึ่ง ภาชนะพลาสติกทรงกลม สอง ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว ชุดละ สิบ ตลับ สาม ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข ศูนย์ ถึง เก้า ลูกละ หนึ่ง หมายเลข ชุดละ สิบ ลูก ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกบอลทึบแสงวางลงบนแท่นวางอุปกรณ์ออกรางวัล เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สอง เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกบอลทึบแสงวางลงบนแท่นวางอุปกรณ์ออกรางวัล เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สาม ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกบอลทึบแสงวางลงบนแท่นวางอุปกรณ์ออกรางวัล เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สี่ เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกบอลทึบแสงวางลงบนแท่นวางอุปกรณ์ออกรางวัล เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่ห้า เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกบอลทึบแสงวางบนแท่นวางอุปกรณ์ออกรางวัล เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่หก เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกบอลทึบแสงวางลงบนแท่นวางอุปกรณ์ออกรางวัล เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่ทำการตรวจลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัล ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบลูกยางหมายเลขอุปกรณ์การออกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่นำลูกยางออกรางวัลเข้าประจำหลักเพื่อสุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่หนึ่ง ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ สอง ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ สาม ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ สี่ ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ ห้า ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ หก ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกยางคละกันเพื่อหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลใดออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งในการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกยางคละกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัล ว่าจะอุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ในการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน ลูกบอลหมายเลขคละกันดีแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการหยิบลูกบอลหมายเลขและนำลูกบอลหมายเลขมาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมใส่ลูกยางให้คละกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อขยับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำหลักในการออกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออกจะเป็นหมายเลขประจำหลักสำหรับเจ้าหน้าที่ยืนประจำหลักในการออกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออก ห้า เจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งจะยืนประจำหลักที่ห้าในการออกผลรางวัลที่หนึ่ง และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะยืนประจำหลักของตนเองตามลำดับต่อไป ต่อมาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัล ด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือ หากตรวจพบโลหะ อุปกรณ์จะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงสัญญาณไฟกระพริบสีแดง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หก ขณะนี้ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนหรือไม่ ก่อนบรรจุลงในตลับทึบแสงแบบเกลียว แล้วนำลูกบอลหมายเลขใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหกหลัก ครั้งละหนึ่งลูก เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลขหนึ่ง เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลขสอง เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลขสาม เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลขสี่ เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลขห้า เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลขหก เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลขเจ็ด เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข แปด เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข เก้า เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข ศูนย์ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการแสดงลูกบอลหมายเลข ศูนย์ ถึง เก้า ครบถ้วนทุกหลักแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการปิดอุปกรณ์ออกรางวัล ภาชนะพลาสติกทรงกลมตามลำดับต่อไป ต่อมาจะทำออกรางวัลเลขท้ายสองตัว เจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลประจำหลักที่หนึ่ง และอุปกรณ์ออกรางวัลประจำหลักที่สี่ ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว เจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกบอลคละกัน เมื่อลูกบอลคละกัน ดีแล้ว เจ้าหน้าที่ทำการหยิบลูกบอลหมายเลข และแสดงหมายเลขต่อไป รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก แปด ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก แปด ห้า ต่อมาเจ้าหน้าที่จะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งจะยืนประจำหลักที่ห้าในการออกผลรางวัล และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะยืนประจำหลักของตนเองตามลำดับต่อไป ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล ให้ลูกหมายเลขคละกัน เมื่อลูกบอลหมายเลขคละกันดีแล้ว จะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง ต่อไปนี้เป็นการอ่านทวนผลรางวัล การออกรางวัลสยามมิตรภาพ งวดประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก แปด ห้า ประกาศเรียนแจ้งผู้รับฟังทุกท่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ทางกองฉลากสยามมิตรภาพ จะทำการเปลี่ยนแปลงเวลาการถ่ายทอดสดจากเวลาเดิม สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที สามารถรับชมการถ่ายทอดสดสยามมิตรภาพได้ตามเวลาดังกล่าว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้อ่านทวนผลรางวัลสยามมิตรภาพให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้ว ที่นี่สำนักงานใหญ่สยามมิตรภาพ ได้ทำการออกรางวัลประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ขอยุติการถ่ายทอดเสียงและการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ